ก็คงต้องพูดกันตามตรงอะเนาะ เริ่มสงสารตัวเองและเริ่มสงสารเด็กผี แล้วก็เริ่มสงสารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงเอริกเทนฮากรวมไปถึงนักเตะทุกคนในทีมด้วย คนทั่วไปเขาเข้าใจกันอยู่แล้วว่าสิ่งเสพติดมันไม่ดี เยาวรุ่นเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งเสพติดมันไม่ดี แต่พวกคุณไม่รู้ไงไปเสพติดชัยชนะกันซะแล้วไงเฮ้ยไปติดกันงอมแงมเลยอ่ะเฮ้ยไปติดแบบเลิกไม่ได้ซะแล้วโถ่เอ้ยคือมันก็มีสัญญาณว่าจะเลิกจะเลิกนี่แหละเพราะว่าเอริกเทนฮากจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงขนาดนี้คือ rotation เกือบทั้งทีมอ่ะตัวหลักนี่พักไปเลยกะว่าไม่เอาแล้วจะเลิกแล้วไม่เสพติดชัยชนะแล้วพอแล้วมันไม่ไหวมันเยอะเกินไปแล้วมันจะเกินขนาดแล้วไอ้ชัยชนะเนี่ยโอ้โหชนะทุกนัดเลยอ่ะแล้วพอเกมเริ่มขึ้นมาเนี่ยสังเกตการเล่นของนักเตะแมนยูเนี่ยชัดเลยว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเลิกไม่เอาแล้วเสพติดเกินไปแล้วชัยชนะต่อบอลกันไม่ได้เลยเจอ pressing นี่โอ้โหออกบอลสเปะสปะบอกได้คำเดียวเลยตัวสำรองสู้ตัวจริงไม่ได้นี่พยายามจะเลิกพยายามจะไม่เอาแล้วกับไอ้สิ่งเสพติดกับไอ้ชัยชนะแบบเนี้ยแต่ว่าบางจังหวะมันก็มีเผลอเลอมีลืมกันบ้างไงเพราะว่ามันเสพติดชัยชนะจนเข้าเส้นไปแล้วเนี่ยสบิเซอร์อย่างเงี้ยไปยิงติดเซฟกานาโชเนี่ยก็ไปยิงติดเซฟอีกเช่นกันแต่เราก็ยังมีเพื่อนที่ดีอย่างมิคาเอลอันโตนิโอเขาก็มาคอยเตือนสติเราว่าเฮ้ยพวกมึงต้องเลิกเสพติดชัยชนะได้แล้วนะยิงติดเซฟดาบิดเดเคอาแม่เกือบโดนนำไอเวนซึ่งเวลาคนจะเลิกสิ่งเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีจังหวะช่วงภาพหลอนอยู่แล้วดูแอนโทนีดาโลแม็กควายไปหลอนว่าบอลออกข้างซะแล้วไปยกไม้ยกมือเห็นภาพหลอนแล้วอาจารย์เฮ้ยมันออกไปแล้วสรุปมันไม่ออกเบลลามาก็เลยบอกว่าสงสัยต้องเตือนสติเพื่อนสักหน่อยพวกมึงต้องเลิกเสพติดชัยชนะให้ได้นะปั่นโค้งๆเข้าไปเรียบร้อยนำ 1-0 ไอเวนแล้วพอเอริกเทนฮากเห็นสภาพลูกทีมในสนามเนี่ยก็ทนไม่ไหวอ่ะเพราะแต่ละคนคือเริ่มสั่นแล้วเริ่มสั่นเหงื่อเริ่มออกโอ้โหตาเริ่มลอยเลยอาการไม่ดีว่าเหมือนจะลงแดงเพราะว่าเสพติดชัยชนะมานานเอริกเทนฮากก็สงสารก็เอาตัวจริงมึงลงไปมึงไปเสพกันต่อแล้วกันไอ้ชัยชนะเนี่ยเอาให้ได้ไม่กี่อึดใจต่อมาเท่านั้นแหละโอ้โหทีนี้เลือดสูบฉีดเลยทั้งแฟนบอลทั้งนักเตะในสนามทั้งเอริกเทนฮาก กูได้ประตูตีเสมอแล้วอุ้ยกูจะได้เสพชัยชนะแล้วสรุปสุดท้าย VAR บอกอย่าเพิ่งพวกมึงต้องเลิกให้ได้ นี่ FA ครับไม่ใช่คาราบาวครับคราวที่แล้วมึงเขียวไปแล้วทีนี้แดงไปก่อนลงแดงไปก่อนไม่ได้มึงต้องเลิกสรุปสุดท้ายเวสต์แฮมก็ไม่ไหว เห็นเพื่อนจะลงแดงตายอ่ะปล่อยมันไปแล้วกันมงเข้าประตูตัวเองเลยโอ้จะให้เพื่อนเสพติดชัยชนะไปถึงไหนครับเนี่ยกานาโชก็พอกันเห็นแฟนบอลในสนามมือสั่นเหงื่อตกแล้วไม่ไหวแล้วอยากได้ชัยชนะมาเสพเหลือเกินก็เลยปั่น นาทีที่ 89 ยังสวยเลยการ์นาโชเอ้ย นัดนี้ทำไมเล่นดีจังลูกเอ้ย เก่งจริงๆ เออ พี่เสพต่อก็ได้ชัยชนะเนี่ย เกมก็จะจบอยู่แล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่เฟสมันเพิ่งลงมาใหม่ไง มันดีดเลยมันดีดเลยโอ้โหได้ลูกการ์นาโชไปมันดีด ทีนี้มันเอาเลย 3-1 จบจบไปเลยทีนี้ โอ้โห เลิกไม่ได้หรอกถ้าอย่างเงี้ย วัดถ้ำกระบอกก็เอาไม่ลง ถ้าจะเสพติดชัยชนะกันขนาดนี้นะ แล้วพอได้เสพชัยชนะเข้าไปปุ๊บลิซานโดมาร์ติเนสกูคลั่งเลยทีนี้เพื่อนเพื่อนก็ไม่เว้น เสียบมาแต่ไกลเลยไอเวนนึกว่าสกัดบอลโถมาดีใจกับเพื่อนเกือบเจ็บ บอกได้คำเดียวเลยว่าเลิกกันไม่ได้หรอกไอเสพติดชัยชนะเนี่ย เพราะว่ารอบต่อไปเจอฟูลแลมสงสัยก็ได้เสพอีกอะ่ะ โอ้ยตายแล้วอีกถ้วยซะมั้งเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ทั้งเด็กผี ทั้งนักเตะแมนยูทั้งเอริกเทนฮากเสพกันจนเลิกไม่ได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้จะได้เลิกหรือเปล่า เออ แต่เพื่อนไม่ต้องช่วยนะอยากเสพต่อ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ